อืม เบิ่ง คำใหญ่ๆไปเลย คำใหญ่ๆไปเลย อืม อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพาข่าวเว้าพื้น Eat and Gossip นะคะ มื้อนี้พามากิน ตำแตงกุ้งสดนะคะ ปากซีดไปไหนบ่ได้ทาลิปพี่น้อง เบิดมือนะคะ เลิกงานมาเมื่อยๆหัวฟูๆหาแต่ที่กับข้าวแล้วพี่น้อง นะคะ มื้อนี้เรามาพบพ้อกันอีกครั้งนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพาข่าวเว้าพื้นพร้อมเด้อ เอาผักแก้มมื้อนี้มี ผักหยังผักเนานะคะ ชะอมนะคะ ผักคะบ้านเฮาล่ะ มะละจ้า เห็นบอกพี่น้องเบิ่ง ผักหลายแห้งพู กะหล่ำ ถั่วพู มา เอามากินกันเลยบัดนี้ เพื่อสิตั้งกล้องได้พี่น้องเอ้ย เขาจะเป็นแนวอื่น เบิ่งดู ซิมมึงดู อืม อืม เผ็ด เผ็ด เผ็ดอีหลีหรอเม็ดพี่น้อง กินกับข้าวปุ้นก่อน ข้าวปุ้นกับเหนียวเหนียวได้ ร้านเขาอัน อันนี้ใหม่ แซ่บพี่น้องเอ้ย ค่อยขออนุญาตซอยผักคะก่อนเด้อ ผักคะ กุ้งตัวเป็นใหญ่ปานใด กินผู้เดียวพี่น้อง สมใจสิได้เงียบยินเสียงพัดลมข่อยข่อยฮ้อน เปิดแล้วแหละบ่ไหวฮ้อนแฮง อืม มะระ บ่ได้เปลือกเม็ดออกได้ คาน ขี้คร้านพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานมาเมื่อยๆมื้อนี้ออกโอมา อืม สดน้ำไปคำอ่ะ ตำแตงใช้มือบ่ค่อยคักปานใดเนาะบ่คือเส้นบักหุ่งพี่น้อง ก็จะกินกับผักคะ หมู่เจ้าอยากให้กินอิหยังหมู่เจ้าอั่นคอมเมนต์มาเด้อจ้ะ ข้อยก็คิดอั่นบ่ออกว่าสิกินหยังบางมื้อข้อยก็อยากกินอั่น นึ่งปลาลวกผักเด้อพี่น้อง มีแจ่วบองอยู่หั้นนะ คิดว่า คิดว่าไว้ เบิ่งพี่น้อง คำใหญ่ๆไปเลย อืม อืม อืมข้าวแก้วแมง <laughs> อืมหวาน อืม อืม ขมคักอีหลี เส้นข้าวปุ้นยอกลงไป เขาว่าวันที่สิบห้าสิเข้าฤดูฝนแล้วพี่น้อง หมู่เจ้าก็เบิ่งอันพากันอันดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อจ้ะ เต็มถาดอันเนี้ยพี่น้องเอ้ย กุ้งคำโป่งดูปะเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่ง คำใหญ่ๆไปเลย เบิดคืนอีกแล้วมื้อนี้ เข้าห้องน้ำ มักเป็นคนท้องผูกง่าย เอ้ยท้องอันเสียง่าย แต่ว่ามักกินอหย่างแบบนี้ เบิ่งสิบบาทผักคะ มื้อน่ะกินอหย่างก็เฮ้อ ค่อยกินหยังเฮ้อพี่น้อง แล้วหอมมันเด่นใส่ตาค่อยแล้วอัน บักเพชรเข้าตาค่อยได้ลุกไปล้างไหม คลิปหยังก็เฮ้อ มื้อนั้นรอบนั้นค่อยกินหยังวะ จื้อบ่ใครได้ อีพ่อเราบอกว่าตำแตงอะอย่าตำเผ็ดเดี๋ยวสิกินบ่ได้เราบอก ตอนอยู่บ้านตอนเป็นเด็กน้อย กินบ่ได้เพราะว่าเจ้าเราบ่กินเผ็ดเนาะ หมึก อืม ซุมื้อนี้ผู้ชายเอิ้นข้อยว่าอีหยองเบิดละพี่น้องนะ หัวฟูหัวหยอง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ รอบนี้บ่ได้เฮ็ดพิธีตำวิธีตำให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ อาจจะรำคาญเสียงพัดลมไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่า หนูฮ้อนแฮง ผู้ข้าฮ้อนแฮงมื้อนี้ <coughs> ถ่ายคลิปเองตั้งกล้องเองเฮ็ดกับข้าวเองตัดต่อเอง ชีวิตกระเทยช่างรันทดเสียเหลือเกินพี่น้อง สตูดิโอก็เฮ็ดเอง อืม เบิ่ง ข้อยจะกินข้าวเดียวสองโตเลย อืม อีกสักคำ อืม อ่ะ อืม น้ำหูน้ำตาไหลพี่น้อง อ้าว เรียบร้อยแบบนี้ นะคะ มื้อนี้กับ มาพบพ้อกันแค่นี้เนาะพามากินตำแตงกุ้งสดนะคะพี่น้อง ฝากอันขอให้พี่น้องทุกคนนะปลอดภัยจากโควิดนะคะดูแลเจ้าของนะคะเพราะว่าเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะ สุขภาพทุกคนขอให้แข็งแรงนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องพาเข้าว่าพื้น Eat and Gossip นะคะกดกระดิ่งด้วยเด้อ ลาไปแล้วพี่น้องขอบคุณมากๆที่ติดตาม บ๊ายบาย